มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok LOL หรือ ROV ส่วน FIFA 23 ของเรานั้นเรียกว่าก็พร้อมทำทีมแล้วสำหรับแพ็ค 12,000 FIFA Point ราคา 1,800 ถูกกว่าคอนโซลมโหฬารไม่จัดไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน OverTopup เรียกว่าเชื่อถือได้จดในนามบริษัทชัดเจนปลอดภัยแน่นอน และลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วบอกมาจากผมเนี่ยก็ขอส่วนลดเพิ่มได้อีกนิดหน่อยด้วยนะเขาแถมให้นะครับ และสำหรับชาว PlayStation หรือ PC ที่ต้องการ FIFA Coin เพียวๆนะครับก็สามารถโดยที่เข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ FIFA Coin เองก็ได้นะครับกรอกโค้ดก็อยู่ทางขวานะครับเวลาเราซื้อนะครับเข้าไปดู FIFA Coin กดไปทางว่าจะซื้อ coin เท่าไหร่ทางขวามีโค้ดให้กรอกอยู่ตามนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างกดได้เลยนะครับจัดไป เรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้างนี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า 10 ปีขายทั้งอุปกรณ์ PS4 PS5 Xbox 360 Xbox One จะเล่น PC เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพังจอยเสียหรืออยากได้อุปกรณ์เสริมติดต่อไปเลยครับฉลามช็อปนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะเพราะผมซีลอดวันนี้ FIFA 23 วันนี้วันที่ 3 หรือวันที่ 2 เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็อัปเดต mini release เข้ามาแล้วนะครับ บวกเพิ่มมา 3 ตัวเป็นมาเตียเดลิต เบิร์กไวเรนาโตซานเชสแล้วก็ SBC นะครับที่เข้ามาวันนี้มีเฟเรดิโกวาเวเดการ์ดพลังเหมือนกับตัวดำทุกอย่างแค่ตัวดำเป็นปีกตัวนี้เป็น CM นะครับค่าทำอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับก็เดี๋ยวเราวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าน่าทำหรือเปล่า มี 84 85 แล้วก็ 87 ก็คือนั่นแหละแพงที่สุดใน SBC ที่เคยเข้ามาตอนนี้เลย แต่วาเวเดมันเก่งมากนะครับ มันวิ่งเร็วแล้วก็ ถ้าจะเอาตามเกาะกระแสเลงตี้ตอนนี้เนี่ย หรือการวิ่งแบบใหม่เนี่ย วาเวเดเองเนี่ยมันเร็วมากพอที่มันจะไม่ต้องสนใจเรื่องวิ่งแล้ว สามารถใส่เป็น Architect นะครับ ใส่ Architect แล้วโหดเลยนะครับ ถ้าจริงๆแล้ว ผมก็ว่าน้ำหน้าทำมากนะครับ อึด เท้าก็ดี ภาคก่อนๆเท้า 3 ภาคนี้เท้า 4 หน่วยก้านก็ดีนะครับ อึดแล้วก็โอ้โหค่าพลังเกมรับทะลุ 80 ยิงได้ด้วย ถ้ามีโอกาส แต่บอลดีวิ่งเร็ว คล่องนะครับ ถามว่าอยากทำไหมอยากทำดูเวลาทำมีเวลาเดือนหนึ่ง ผมก็อาจจะแบบค่อยๆตัดสินใจ เพราะว่า ถ้า ถ้าเราเผื่อระหว่างเล่นไปเนี่ย เราเปิดได้ตัว ที่จะต้องใช้ลิงก์อ่ะ หรือสมมุติผมถ้าสมมุติผมเปิดได้เวเนซุส ของมาดริดผมเปิดได้ปุ๊บเนี่ย ผมน่าจะทำ Valverde เพราะว่ามันใช้ลิงก์ได้ถูกไหมแล้วก็ ลิงก์เดมขวาอะไรเงี้ย ซึ่ง ถามว่าทำ200,000แพงไหมแพง ถามว่าคุ้มกับใคร คุ้มกับคนที่สมมติผมมีคนดูเปิดได้เมนดี้แบ็กซ้าย มีคนดูเปิดได้เวนิซุส มีคนดูเปิดได้โมดิตดำทำ Valverde ไปมันไม่เดือดร้อนนะมีกูตวนเทดอย่างเงี้ย มีลูดิเกอร์ หรือมีตัวอื่นๆที่มันแบบลิงก์ได้ เป็น untrade ทีมขยับได้เลย ถ้าอย่างนี้ทำ แต่ถ้าทำเสร็จปุ๊บ ต้องมานั่งซื้อขายตัวเพิ่มมาวางแผนใหม่ ก็ค่อยๆหยอดได้ ถามว่าค่อยๆหยอดยังไง รางวัล Rival ออกเนี่ย ก็เลือกแพ็ค untrade แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆ เปิดลุ้นตัวไปเรื่อย แล้วก็ตัวซ้ำ rate สูงเอามาหยอด Valverde ไม่ต้องรีบร้อนใช้ตัวทองก่อนได้ พลังเนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์แบบละเอียด มันต่างกับตัวทองอย่างละ2ถ้าทุกคนแบบ ผมพาดูเร็วๆนะครับ ต่างกับตัวทองอย่างละ2การ์ดดำเหมือนกันเดะ บางคน บอกว่าพลังต่าง2เหมือนไม่ต่าง บางคนก็รู้สึกต่าง บางคนก็ไม่รู้สึกต่าง ผมพาไปดู เว็บฟุตบินตอนนี้กำลังล่มนะครับ ก็ เข้าลำบากเหลือเกิน โอเค เอาเป็นว่ามันล่มนะครับ ผมมาเข้า Facebook ตัวเองแล้วนะครับ โอเค ก็ ช่างมันนะครับ คือถ้าสำหรับใครที่ดูผ่านคลิปนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้มันฟุตบินมันล่ม คือไอคลิปล่าสุดที่ผมลงใน YouTube เนี่ยไอกระแสเลงตี้เนี่ย มันกำลังมาแล้วคนเข้าไปลองจัดเคมีเล่นในฟุตบินเยอะ คือแบบ ลองเปลี่ยน ไปเป็นเคมีนู้นเคมีนี้ ให้มันได้เลงตี้ ฟุตบินมันก็เลยล่มนะครับ แต่เอาจริงๆแล้ว สายอื่นก็มันมีสไตล์การเล่น Explosive Control แค่มันยังไม่เป็นกระแสเฉยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้นะครับ เราแค่หาทางเล่นให้มันเหมาะสม อ่ะ ก็ดูบนหน้าจอก็ได้ เอาง่ายๆ การ์ดทองมันคือ-2ประมาณ-1 -2นะครับ ถ้าทำมันประมาณนี้ เก่งไหมเก่งแน่ ใช้ได้ยาวไหมใช้ได้ โอ้โหเผลอๆใช้ได้จนจบหลัง Team of the Year ก็ยังใช้ได้นะครับ วันนี้มี SBC มาเพิ่มเป็น Haaland Transfer นะครับ ก็คือ เป็น Small Rare Gold ขายได้ด้วย เดี๋ยวผมพาไปทำ เดี๋ยวทำแล้วเปิดเลย ไม่ทำไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าให้อังกฤษ1คน นะครับ แล้วก็ประเทศซ้ำกันเนี่ยขั้นต่ำ7 Silver ได้ โอ้ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนึกในใจก่อนเลยว่าเราจะใช้ทีมชาติอังกฤษ นะครับ เราก็หาดู นะครับ silver ขึ้นไปนะครับ ใช้การ์ด rare การ์ด rare เยอะหน่อยแต่ว่า เขาบอกว่าใช้การ์ด silver ได้นะครับ โอ้แบบนี้ก็สบายนะครับเราก็ใส่ไปนะครับ เนี่ยผมจะลองใส่ดู ปึ๊บ ให้ทีมชาติซ้ำกัน7แล้วใช้ rare แค่3โกขั้นต่ำ4นะครับเนี่ยทุกคนก็ลองใส่ดูนะครับ ผมก็จะใส่อังกฤษ rare ไปสักคนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะก็ พูดง่ายๆว่าเล่นสักทีมชาติหนึ่งนะผมก็ ไม่รู้ราคาตอนนี้ ไม่รู้การ์ด rare ผมมีอังกฤษ rate ต่ำๆไหมผมมีดินมีวิลสันมีชอผมไม่รู้พวกนี้มันแพงป่ะนะทุกคนลองเช็คราคาดูอีกทีนะครับ ผมก็จะใส่ มันไม่ต้องสนใจไอ้นี่ก็ได้มั้งนะครับ เขาให้เอาทอง4ใบอ่ะก็ใส่ไป4ใบนะครับแล้วก็ rare 3ใบขั้นต่ำ silver แต่เขาเอาเคมีด้วยผมเห็นละ เขาเอาเคมีด้วยภาคนี้เคมีค่อนข้างเคี่ยวซะด้วย ก็ ระวังแล้วกันนะครับผมก็บอกเลยว่าเคมี24อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลอง จัดของผมดูนะ โก common มีนะครับ เดี๋ยวเอาการ์ดทองที่มันไม่ตรงตำแหน่งออกไปบ้างเนี่ยเรามีอังกฤษเยอะเลย การ์ด rare เขาให้เอาแค่3เราก็ เอาออกสักใบหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยได้ละแล้วเราก็หาเคมีใส่ไปนะครับ การ์ด silver อะไรก็ใส่ไปนะครับผมก็จะใส่การ์ดเนี่ยพวกเนี้ยเคมีมันจะง่ายแล้ว แต่แล้วผม ได้เคมี24นะครับ ก็ย่อยไปนะครับ มี silver ก็ผสม silver ไปด้วยประหยัดนะแต่ก็จะเสร็จไป quest Highland Transfer ผมไม่รู้ผมจะเปิดได้อะไรนะผมเปิดให้ดู มา เป็นแพ็คทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเป็นอุ้ยตอนแรกเหมือนจะ trade ได้กลายเป็น untrade เฉยเลยเป็น6 rare นะ แล้วก็เขาบอกว่า1ใบเนี่ยจะมี82บวกน่าสนใจมากเปิดเลยครับ ไฟหมุนขึ้นแปลว่าเกิน83แน่ๆเป็นซัมเมอร์เหรอ ไม่ใช่เป็นโกเบล <laughs> ก็ดีสุด83นะทุกคนผมเชื่อว่าต้องมีคนเปิดได้ walk out แน่เป็นซองที่ดีนะครับ ตัวมีเวอร์เนอร์ตัวพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ขายนะเพราะมันผมจะไปทำ gold upgrade เยอะ ใครที่ไม่ได้ทำ gold upgrade เยอะเนี่ยก็อาจจะพอมีตัวไม่ซ้ำอยู่บ้างนี่ไบเล่ นะครับ ทูซานนี่น่าจะติดการ์ดดำนะกดลิเวอร์พูลไป3เม็ดแต่มันเสมอไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเนี่ยคืออัปเดตวันนี้ส่วนถ้าใครแบบ อยากรู้ว่าถ้าผมเปิดช่วงเนี้ยผมจะเปิดซองไหนดี อ่ะเดี๋ยวผมทำ gold upgrade กัน เดี๋ยวผมเอาตัวพวกนี้ไปทำ Gold Upgrade แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูซองนะว่าอะไร จริงๆผมก็ยังอยากเปิดอยู่นะ เพราะว่ามันช่วงต้นภาคมันลุ้น One to Watch ด้วย ยังอยากเปิดอยู่ แต่ว่า แนะนำว่าเหมือนตอนนี้มันจะมี Mega Pack มาวันละครั้ง แล้วก็มีJumbo Premium Gold เนี่ยมาวันละครั้ง ซึ่ง มันอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูทุกคนรอผมทำ SBC แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวที่มันซ้ำ เมื่อกี้ไปให้ก่อน นะครับ ก็มี เวอร์เนอร์มี โกเบล ของดอร์ทมุนนะครับ แล้วก็มีไบเล่ เป็นปีกขวาใช่ไหมเมื่อกี้ที่ซ้ำ แล้วก็ทูซาร์ เอาให้มันตัวที่ซ้ำมันเปิดแพ็คได้ผมจะพาไปดูว่า ซองเนี่ยมันมีแนวคิดยังไงแล้วมันน่าสนใจแค่ไหน การ์ด non-rare ผมก็บอกเลยว่าผมก็มีเยอะนะ พวก untrade อ่ะ เนี่ยย่อยไปนะครับ Gold Upgrade ก็ได้ลุ้นอยู่บางคนเปิดโชว์เปิดได้ฮาแลนด์ One to Watch อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะผมก็จะย่อยพวกนี้ไปเพราะว่าผมจะไม่ได้ย่อยวาวเด้เร็วๆนี้นะครับก็จะย่อยอันนี้ก่อนเสร็จแล้วผมจะพาไปดูซองนะครับ ซองหน้าเปิดคือถ้าสมมุติว่าทุกคนเติมเนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าเป็นชาว PC เนี่ย มี Over Top Up ใช่ไหม Over Top Up เติมในราคาที่แบบว่าถูกหน่อยนะครับก็ ไปเปิดได้นะครับเปิดได้ แจ้งชื่อเราไปก็เหลือประมาณ 12,000 ต้นคือเติมตุนไว้ 12,000 FIFA Point แต่ไม่ต้องเปิดหมดอ่ะเข้าใจไหมเปิด Mega Point เนี่ยไอ้ Mega Pack เนี่ย702 อันซองนี้ดีที่สุด ก็คือ 1,400 FIFA Point เสร็จแล้วมาเปิดอันนี้ ไอ้สองซองนี้คือผมไม่สนนะเพราะมันได้แต่นักเตะบางทีเราได้เคมีขายได้ 3,000 อะไรเงี้ย เราจะมาเปิดอันนี้ 10 ซองก็คือ 3,000 FIFA Point แล้วก็อันนี้ 1,400 FIFA Point ตกก็คือเปิดได้ 2 วัน 12,000 FIFA Point ก็น่าจะคุ้มที่สุด อันนี้คือซองอะไรมันคือซอง150คูณ2แถม1 rare นี่คือคุ้มที่สุด ในการถามผมถ้าจะเติมนะครับ สำหรับ YouTube นี่ก็เป็นคลิปอัปเดต เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบคำถามคนดูในไลฟ์ก่อนเจอกันในไลฟ์หรือในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย